ทำความเปลี่ยนเมื่อถึงวันหน้าที่ดิบสองวันที่ดิบสามตอนที่หนึ่งข้าพเจ้าในชาติสันติเกิดคดตบายเตียงพระติยาผุดพระที่นั้งมกานนักชานุชาลังคำพิจาราทียยิชาราแต่ผู้ประจานทั้งหลายขอที่ข้าพเจ้าตั้งวันนิติฤกษได้มีธรรมะที่จะสอนขยาะจานนั้นใ้ดอนน้องดวันที่หนึ่งกราบพระรัตนตายอหางสัมมาสัม นิพุตโตคุเนหิธาละมาโนธานิปัละมีจัติสติจายาวชีวังอหังขุทังธรรมังหลังขังละนางตโตูเจมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสตทินาข้อทีสามบทสวดชนนเดดาสมันตาสกวาเรตุปัสกาชันตุเทวตารัตตมังมุนีราชจาสุนันตุลักโอะโมหะ ทางเมฆาคาเมฆาเมจะลุเขยจารุเขยพเมนาวิเนหานีตีเปรักเดจารคาเมจารุนับข้าอานิารเเกหาวัตกรมิงเขเตกุมภาจยานตุเทวาชนะทะละวิสมะยักข้าคันธัพนาคาติทัทธาตันทิเกยังนุนีรัตนังถาวโมเมตุนังตุธรรมธวนกรโลยามวันทาธรรมธวนกรโลย สี่บทสวดบุพพะระพาคณาหมาการนโมตัสสะเพราะตัวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะเพราะตัวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะเพราะตัวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบุที่ห้าบทสวดใจชนนครปาทะพุทธังสะนังกัจามิธรรมังสะนังกัามิสังฆังสะนังกัามิทุติยัปิพุทธังสะนังกัามิทุติยัปิธรรมังสะนังกัามิทุติยัปิสังฆังสะนังกัามิ ตัติยมปีพุทธังสันนังกชามิตัติยมปีธรรมังสันนังกชามิตัติยมปีธัรมังสันนังกชามิอบอสวดสัจญาคัตตาณติเมีสันังอัญยังพุทโตมีสนังวะลังเงตนะตเทนะสติมีขนตุลฐานณติเมีสนังอัญยังธรรมโโมมีสนังวะลังเงตนะตเทนะสติมีุนตุลฐานะณติเมีสันังอัญยังสังโอมีสนังวะลังเงตนะ ผูตะทะลีลาติตังธรรมมังนัเมรัตนาผูตะวิสุทธิตาลังสังฆานินัเมรัตนาผูตะสุรีสาธิติเอตังนัเมตีลัตนาลาตัตนาต,นตยะวะหังสัมมาสัมโมสาจิตตวัตุวิเจตะผูตังอัญโยยายาย,ายุตังกุณายโยขาว,าะวะสัพพะวตัง สุเมยตยบิบิเตตเทวยถธาตันติเตเกังวินาสติตะเลสามารถสัมภพพเพนะโลเกกะดาจิจาริเจติเลน,นะจะภาตุภูตังอำปีระยานะวิสยังอติทุทัตตังวิยูหิปติตาชะเนหิวิสัญญา โปังโลกัมภีเกติกะจากจุปาลปะนิยังเกตันติสุทัจุทุวิทิฏังกุณะกายะตายังนามิหิเยวะชนะตายะสุวิสุทตามปิสัมปัสตังมะนาสิสุทธะภาษาทัานาบุญญะยาติกานะมาธมุตมะ ปุจยะณภูตังภุมังทุกขาปมุจจนะมุขสาราะนังอัตตานังปูชาละเหตุปะละมังอพินอภิปูชะเนยังนิพานะตัตชิกิริยายุปานิสะตัดตังอม,มากิเลสะามารัโสทานาสิทธิยาจะสาธุพิอัตตะกะสั เลหุปเทวานิยังปาเนหิจาปิสระนังฆะมนิยะเมวะตัตมาหิตังติละตะนังสาระนังฆะตัมอะรตินาทิวังฆะเนฆะนเนสุณะมัสปานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปาสนาจิตตังตัตถฐานุปาลิจั ลิยาสถานตาจะปุณเยนะตัทธสุกเตนะสุกิภะเวมุเตเจนะตัตจะสถาปิสุวันติโหตุโยเจธาธรรมวิญญาณยมีปะมานาคุโต มรมกาลาติทิขถาโยจาโยจังผู้มาโมหวตาปะปัตโตสามังบุคโตสุปโตวิมุโตมาลตะภาษาวินิโมจยันโตปะปาเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานะมามิโลกัส ยทันสะสัตตุทันเันเจสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังลิยานิโกธรรมธาตุสัทารีทวะวะโทโสนติกโลทุจินโนธรรมังวะลันตังสีลสานามิโมหะปะทาลังอุปัสตตะทาหังทันเตยสเตยสยะสิทธิโหตุสัพพันตั ลายาจวินามสเมนตุรัตธรรมเสนาสุขา,านุโยโคโลกันสะปาปูปะทิเลสะเตชาสันโตชะสะยังสันนิสันตินิโยชชโกชะวก,กาหะอาหตาธรรมัางวิธิตังกัโลติทั้งครังว่ารันตังศีลสานนามนมิ พุทธานุพุทธังสมาสิระทิตติ์งตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตะลาญาจาวินาธเมนตุปฏิก้าบทสวนมโมการคาถาคาาน้ำโมรันโตสัมมาธรรมุตสัมมาเหติโนน้ำโมตัมมาตตะขาตันเอวะเตถินาน้ำโมมหาลาสานภิกขุทธาธีระธิตาธิโนน้ำโม,มโตามายะนัตตะ นัตตาทาทุกังนโมโหมาติตาสัตาวิตติปีนโมกาพระทเวนวิหันจุโอตตภวานโมภาลานุภาเวนสุวัติโอตุสัปปฐานโมกาลนสาเตชัเนวิทิมาหิโอติมิเตชว่า